สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิพาทุกท่านมาเบิงอาคารบ้านที่เฮาสร้างให้กับผู้ยากไร้นะครับมื้อนี้มาเบิงความเป็นไปเป็นมาครับสองมื้อครับมื้อแรก เฮาเบิงแล้วมื้อนี้ได้การจังใดเดี๋ยวพาพี่น้องเบิงครับนี่ครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับที่เฮาเฮ็ด ปูนนี่เทเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่งานปูนนี่ด้านหน้าพื้นเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแต่เขาจะเก็บรายละเอียดครับนี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี่ก็รอ รอการ ดำเนินการครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับที่เขาทาย ที่เขาดำเนินการก่อสร้างครับนี่ห้อง รูปแบบรูปแบบบ้านเสร็จเรียบร้อยครับเป็นบ้านสองห้องครับ รอตอนนี้รอให้ปูนมันก้ามบ้านเฮาเอิ้นปูนก้ามแล้วก็สิฉาบ ปูนเซตโตก็จะฉาบครับแล้วก็จะ มาฉาบมาตกแต่งเก็บทำความเรียบร้อยครับนี่ห้องที่สองครับ สองห้องครับ รอปูนเซตโตแห้งแล้วก็จะมาฉาบมาติดไฟมา เฮ็ดห้องน้ำก็คงจะแล้วเสร็จนะครับนี่คือความ สมัครสมานสามัคคีพี่น้องเฮาชาวบ้านหนองแก้วนะครับอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ขอบคุณ ผู้ที่เพิ่นซอยกันเฮ็ดนะครับ ทางสมาชิกอบตทีมงานผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและจิตอาสา บ้านหนองแก้วนะครับเดิมมีผู้เดียวครับนี่เดิมมีผู้เดียว
ผู้เดียว
บาทที่นี่สิมีบ้านแล้วก็เลยเอาน้องมาอยู่นำ อ่านี่นี่น้องเพิ่นน้องของยาย
จ้า
คำมีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่าแม่ยาแม่คำมีแม่ซื้อหยังก่อ
แม่ถวิน
แม่ทวินเป็นน้องของแม่คำมี
แม่แม่ท่องดี
อ๋อแม่ท่องดีผมก็จำซื้อแล้วผิดนี่แม่ยายท่องดีนั่นน้องน้องมาอยู่น้ำบ่ยายบ้านนี่
น้องมาอยู่นำ
เอ่อได้บ้านก็เลยสิให้น้องมาอยู่น้ำ
ค่ะ
ไปไปมามาดอก
น้องก็บ่มีหมู่อยู่คือกัน
บ่มีหมู่อยู่
บ่ค่ะ
<laughs> อยู่ผู้เดียว
<laughs> อยู่
มันมา
น้องก็อยู่ผู้เดียวครับเอาเฮ็ดบ้านแล้วก็มาอยู่น้ำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับเออครับ
มาฮอดโดนบ่ค่ะ
อ่ามาจากข้าวล่ะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ